วันนี้นะคะเรามีเคล็ดลับเพิ่มความสูงมาฝากค่ะ
โอ้เดี๋ยวแต่พี่ยิ่งยงเลยพี่ธงชัยนี่ก็ต้องการ
เราอาจจะเคยได้ยินกันมาว่าคนเราจะหยุดความสูงเมื่ออายุ 21 ปีเป็นต้นไปนะคะแต่ความจริงแล้วค่ะเรายังสามารถเพิ่มความสูงได้อีกจากการยืดเหยียดของกล้ามเนื้อนั่นเอง
ครับ นะฮะ
แต่ก็มีความเชื่ออีกอย่างหนึ่งค่ะที่บอกมาว่าการดื่มนมแล้วจะทำให้สูง ได้ยินกันมาตลอดนะคะซึ่งบางคนพอดื่มนมมากๆเนี่ยค่ะบางคนพอดื่มนมมากๆก็กลับเป็นอ้วนแทนที่จะสูง
แคลเซียมใช่ไหมฮะ อืม
เพราะว่าบางครั้งก็ไม่ได้ออกกำลังกายดื่มอย่างเดียว
ค่ะ
ครับ
นะคะจึงเป็นที่มาของคำถามข้อนี้ค่ะ
ครับฟังให้ดีนะครับ
คำถามข้อที่1นะคะถามว่า สารอาหารใดต่อไปนี้ไม่มีผลต่อการเพิ่มความสูง
ฟังให้ดีนะฮะไม่มีผลต่อการเพิ่มความสูงนะครับหนึ่ง
ค่ะ แคลเซียมค่ะ
ได้จากนมนะ
ค่ะ
ที่เห็นก็อยู่นะครับ
แต่ในนมนี่มีหลายอย่างนะคะไม่ได้มีแคลเซียมอย่างเดียว
ครับ ครับ
ค่ะ
สอง
โปรตีนค่ะ
พวกเนื้อสัตว์ต่างๆนะครับสาม
ค่ะ คอลลาเจนค่ะ
มันอาจจะเป็นคำถามที่หลอกเราก็ได้
โอ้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 
ผมเดาเป็นแคลเซียมไปเลย
โอ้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 
ที่มันแน่นอนที่สุด
โอ้โอ้
อย่างที่เราบอกกันคือผมก็ไม่ค่อยได้กินนมนะแต่เรื่องนี้กิน
แต่เรา แต่เราก็เชื่อว่าแคลเซียมแบบอาจจะเป็นไปได้เพราะว่าเนี่ยแอนกินนมมาตลอดชีวิตทุกวันนี้ก็ยังดื่มนมก็ยังสูงแค่160ที่เห็นมาสูงนี่ส้นสูงนะคะคือต้องแบบเพิ่ม
ค่ะ นมหมดอายุเปล่าพี่ไม่กิน
ไอ การที่มันเสริมกระดูกมันอาจจะทำให้กระดูกแข็งแรงเฉยๆก็คือเด็กกินผู้ใหญ่กินคือมันก็จะแข็งแรงแต่อาจจะไม่เกี่ยวกับความสูงก็ได้นะครับ
ให้ ใช่ เนาะ
ไม่จะถูกหรือผิด
เอาตามประสบการณ์ค่ะว่า
เอาประสบการณ์นะฮะ
ใช่
ค่ะ
ตอบว่า
แคลเซียม
แคลเซียมครับ
ตอบมาแล้วนะครับว่าแคลเซียมเป็นคำตอบที่ ถูกครับ ใจนะคุณเมื่อกี้แมทธิววิเคราะห์ว่าอะไรนะฮะ
ค่ะ
คือมันอาจจะทำให้แข็งแรงเฉยๆอาจจะไม่ได้ทำให้มันสูงขึ้นทำให้ใหญ่
มันจะทำ
เสริมสร้างให้กระดูก
ขึ้น
มีประเด็น
แข็งแรง
เพราะว่าคนแก่ก็ต้องกินแคลเซียมเยอะด้วยครับ
นะคะค่ะ ใช่คนแก่ก็ต้องดื่มแคลเซียมคนแก่ดื่มก็ไม่ได้สูงขึ้น
โอ้โห
ใช่
นะครับผม
ค่ะค่ะ
โอ้โห
แต่งงว่าคอลลาเจนนี่มันช่วยตรงไหนอะงงมากอะ
อ้าว เดี๋ยวเลยมีคุณหมอมา
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
ไขข้อข้องใจของเรานะครับ
ตอนนี้นะคะก็ต้องขอเรียนเชิญค่ะที่ปรึกษาฝ่ายเภสัชกรรมโรงพยาบาลเซ็นทรัลเชียงใหม่เมโมเรียลนะคะนายแพทย์อภิวัฒน์เจงเจริญค่ะ
สวัสดีครับ คุณหมอจากเกาหลีนะครับ
ครั้งหนึ่ง
ครับ
คุณหมอ
ค่ะ
กับคำถามนี้ฮะเอาทีละข้อเลยสารอาหารใดไม่มีผลต่อการเพิ่มความสูงแคลเซียมโปรตีนคอลลาเจนเขาตอบว่า
ไม่มีผล ค่ะ คอลลาเจน
ครับ
แคลเซียมแต่คุณหมอลองอธิบายอื่นก่อนก็ได้ครับ
ค่ะ
โอเคเ
ค่ะ
เชิญครับ
ราเริ่มที่โปรตีนก่อนดีไหมครับ
ครับ
ค่ะ
โปรตีนเราเรียนมาตั้งแต่สวชแล้วว่า
ครับ
ค่ะ
โปรตีนจำเป็นต่อการเสริมสร้างร่างกายและการเจริญเติบโต
เนื้อ ครับ
ใช่ไหมครับเซลล์ที่สร้างกระดูกเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นโปรตีนครับสารทุกอย่างที่หลั่งมาในกระบวนการสร้างกระดูกและกล้ามเนื้อที่มายึดเกาะกับกระดูกเนี่ยเป็นโปรตีนนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ใช่แน่นอน
ครับ ครับ
อืม
โปรตีนเนี่ยมีส่วนแน่นอน
ครับ
ค่ะ
นะครับต่อมาผมขออธิบายเรื่องกระดูกยาวนิดนึง
เชิญครับ
ค่ะ
กระดูกขาเนี่ยนะฮะ
อืม
กับกระดูกแขนเนี่ยนะครับในขั้นตอนการเจริญเติบโตสูงยืดยาวออกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ที่ปลายสองข้างของมันเนี่ย
ค่ะ
จะเป็นกระดูกอ่อน
ครับอย่างเงี้ยฮะ
อืม
กระดูกอ่อนจะค่อยๆหนาตัวขึ้น
ครับ
ค่ะ
ทำให้กระดูกมันยาวขึ้น
ครับ
ค่ะ
แล้วด้านในเนี่ย จะค่อยๆเปลี่ยนเป็นกระดูกแข็ง
อืม
แต่ว่าส่วนปลายเนี่ยจะเป็นกระดูกอ่อนอยู่ตลอด
ครับ
ค่ะ
มันจะยาวออกไปเรื่อยๆจนกว่ากระดูกเราจะปิด
อืม
อืม
ซึ่งกระดูกเราจะปิดที่อายุประมาณ 18 ถึง 22 แล้วแต่โดยเฉลี่ยก็คือประมาณ
ค่ะ
21 ถูก
ค่ะ
เห็นไหมเห็นไหมถ้าเด็กวัยรุ่นต้อง
ไหมครับ
speed ตอนนี้เลยนะฮะ
ต้องก่อนที่กระดูก
ค่ะ
ตอนก่อนที่กระดูกจะปิดนะ
จะปิดไม่งั้นมันจะสายเกินไปแล้ว
อีกที่คุณหมอผู้ปกครองดูอยู่กระดูกจะปิดเมื่ออายุเท่าไหร่นะ
ค่ะ
18 ถึง 22
18 ถึง 22นะครับ
ค่ะ ควรจะ speed ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ดีคะ
พอเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นปั๊บเอาเลยครับ
ค่ะ
เอาละ
วัยรุ่นก็12 13
พอ 12 13 14 15
โอ
ค่ะ
16 17 เนี่ยได้
้ใช่
ก็
หมด
ค่ะ
คือให้กิน
เลย
ครับ
โปรตีนเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะให้กินเนื้อสัตว์กินอะไรพวกแบบนี้อ๋อ
กินโปรตีนแล้วก็ออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
ครับ
อืมค่ะ
ทีนี้กลับมาต่อที่กระดูกยาวเมื่อกี้
ครับ
ค่ะ
ปลายสองข้างมันจะเป็นกระดูกอ่อน
ครับ
ถูกไหมครับกระดูกอ่อนเนี่ยจำเป็นต่อการสูง
ค่ะ
ครับ
แล้วเชื่อไหมครับว่าองค์ประกอบหลักของกระดูกอ่อนก็คือ
คือ
คอลลาเจน
โอ้โห บอกให้
นี่นะครับ
คอลลาเจน
ที่คุณยิ่งยงบอกว่าช่วงนั้นกินคอลลาเจนแล้วสูงเนี่ย
ครับ
ก็ถูกเลยครับ
คุณหมอกลับไปที่คอลลาเจนอีกที คุณหมอ
แต่อาจจะกินน้อยไปนิดนึง
คุณหมอกลับที่คอลลาเจนเอาชัดๆคอลลาเจนเราไปหากินได้ที่ไหนบ้างคุณหมอจากตรงไหนอะไรยังไงบ้างครับ
อ่า ค่ะ
คอลลาเจนเนี่ย
ครับมัน
มันร่างกายเราสร้างได้
ค่ะ
แต่ว่าเราต้องกินวัตถุดิบของมันเข้าไป
ใช่ไหมเนี่ย เพิ่ม
ค่ะ
คือ
ซึ่งก็คือโปรตีนกรดอะมิโนเนี่ยถูกนำไปใช้สร้างคอลลาเจน
อืม
โอ้จริง
เพราะฉะนั้น
ก็คือเป็นประเภทเดียวกัน
เลย
ใช่ครับถ้าเรากินโปรตีนที่มี
ค่ะ
อย่างนี้ชัดเจน
คุณภาพนะฮะ
ค่ะ
แล้วแคลเซียมครับทีนี้
แคลเซียมเนี่ยเป็นความเข้าใจผิดจิตใต้สำนึกเรามักจะบอกว่าเฮ้ยแคลเซียมอยู่ในกระดูกเพราะฉะนั้นต้องทำให้สูง
ครับ ฮะ
กินแล้วสูง
ฮะ
แต่จริงๆไม่ใช่ครับกระดูกเนี่ยมันสร้างโครงสร้างไว้ก่อนแล้ว
ครับ
แล้วแคลเซียมเนี่ยเข้าไปสะสม
ค่ะ
ฮะ
ทำให้แข็งแรง
ทำให้แน่นขึ้น
ทำให้หนาทำให้กระดูกแข็งแรงครับ
อ่า ค่ะ
แต่ว่ามันไม่ได้ทำให้มันยาวขึ้นเพราะงั้นการ
ยาวขึ้น
อ๋อ
เสริมแคลเซียมเข้าไปเนี่ยก็จะทำให้กระดูกเราแข็งแรงแต่ว่าไม่
แสดงว่าคุณแมทธิววิเคราะห์ถูกต้อง
เนาะ
โอ้โห
มากเลย
แม่นมาก
ขั้นเทพ
คุณหมอแมทธิวครับ เดี๋ยวเพื่อความชัดเจนขึ้นเรามีภาพให้คุณหมอได้อธิบาย
ค่ะ
โอเค
ให้ท่านผู้ชมได้ชมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวมีสาธิตการดูแลกระดูกการออกกำลัง
ค่ะ ค่ะ
การออกกำลังกายยังไงที่จะมีโอกาสเพิ่มความสูง
กาย นะ
อืม
หลังจากกระดูกปิดแล้ว
ครับผม โอ้โห
ค่ะขอภาพ
มีด้วยเหรอ
เอาม
ด้วยนะค
ครับ
ีฮะขอภาพมาก่อนเลย
ะ ค่ะ
ทีนี้สำหรับคนที่กระดูกปิดแล้ว
อืม
ก็ยังมีโอกาสที่จะเพิ่มความสูงนะครับในกายวิภาคของคนเราเนี่ยนะฮะ
ครับ
ค่ะ
มันจะมีส่วนที่เป็นกระดูกสันหลัง
อืม
ที่เป็นส่วนกำหนดความสูงเรานะฮะ
แนวนี้นะ
อยู่แกนด้านหลังค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วดูกระดูกสันหลังระหว่างกระดูกแต่ละข้อเนี่ยมันจะมีส่วนที่เป็นกระดูกอ่อนถ้าเราสามารถออกกำลังกายหรือบริหารร่างกายในท่าที่จะทำให้กระดูกอ่อนเนี่ยหนาตัวขึ้น
ครับ
ยืดขึ้น
เราก็จะสูงขึ้นสมมุติว่ามันหนาขึ้นแค่อันละ 1-2 มิลเท่านั้น
ครับ
แต่พี่ธงชัยดูสิครับมันมีตั้ง
ครับ
20-30 อันเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นได้หลายเซนนะ
นะฮะครับ
เดี๋ยวมาฟังกันว่าจะได้มาด้วยวิธีไหน
แต่ไม่ทันแล้วล่ะ
นั่นน่ะสิ
ครับ
ค่ะ
ต่อครับมาเลยครับอุปกรณ์ครับราคา 3,000 กว่าบาทจากแอฟริกานะฟุตบอลที่ใช้ในการแข่งขันฟุตบอลโลกนะครับ
ให้แหงนอย่างเงี้ยเหรอคะเลยจะสูง
ต้องกระโดดฮะเราจะต้องหาอะไรที่มันสูงสุดเหยียดของเรานิดๆครับเพื่อให้มันยืดแล้วเราก็กระโดดฮะ
เพื่อจะให้เพื่อให้มันยืดเนี่ยเหรอ อ๋อ ครับ
แต่ว่าก่อนที่เราจะเริ่มกระโดดเนี่ย เราต้องอบอุ่นร่างกายก่อนเดี๋ยวข้ออักเสบฮะแล้วก็ต้องหารองเท้าผ้าใบดีๆ
ครับวอร์มนะฮะ ครับ ครับ
เราต้องหาอะไรที่มันสูงสุดเหยียดเรานิดๆเอาแบบที่
ครับ
ค่ะ
ยังแตะไม่ถึงนะครับ
ครับ
ค่ะ
คุณแมทธิวนี่อาจจะไม่ต้องเพิ่มความสูงแล้วขอเชิญพี่ยิ่งยงดีกว่า
มาคุณยิ่งยง
พี่ยิ่งยงมาทำกับผมมาทำการกายบริหารครับทำ
ช่วยมาเป็นแบบนิดนึงค่ะ ค่ะ
สูงขึ้นหน่อยนึง
เงี้ยครับ กระโดดแตะ
มาขึ้นแล้วคุณยิ่งยงกระโดด
เฮ้ยไม่ถึงแล้วล่ะทีนี้
ลอง
ลองดูฮะ
หนึ่งสองสาม
ฮึดหน่อย อย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยดี
สิ่งนี้เหรอฮะ
ครับ
ขออีกที
หนึ่งสอง
เนี่ยครับอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คือหลักการที่ถูกต้อง
เกือบอะค่ะ
ยิ่งยงเก่งนะ
คือไม่จำเป็นต้องโดน
ไม่จำเป็นต้องโดนครับแต่ว่าให้เราเหยียดให้สุดนะครับทำงี้กระโดดแตะ
ค่ะ ค่ะ
คุณยงไป
สักวันละ 30
เดี๋ยวเรากระโดดงี้ก็ได้
เป็นนักวอลเลย์
30 ครั้งเหรอคะ
วันละ30ถึง 40 ครั้ง
วันละ 30 ก็จริงๆเราก็กระโดดแบบ
ครับ
ให้สูงที่สุดเหยียดที่สุดก็ได้แต่การออก
ใช่ใช่แต่ว่าถ้ามีอันนี้มาช่วยสร้าง
ค่ะ
โฟกัสอ๋อ
จินตนาการมันจะ
อย่างเงี้ยนะฮะ
เคยมีตัวอย่างไหมคะว่าทำนานแค่ไหนถึงจะเห็นผล
ใช่ครับ ประมาณ 3-6 เดือน
3 ถึง 6 เดือน
อย่างผมเนี่ยตอนที่กระดูกปิด
คุณแอนตาโต
ฮะ
เดือน
เนี่ยผมสูง181
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วผมก็มาทำอันเนี้ย
ทุกวัน
ทุกวันเลยประมาณ6
ค่ะ
เดือน
6 เดือน
ได้มา 3 เซนก็เป็น 184
6 เดือน 3 เซน
แต่จะว่าไปนะมันเป็นจิตวิทยาอย่างนึงนะคุณหมอนะครับเริ่มแรกตั้งแต่ยังไม่โดนอ่ะไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
ใช่วันหนึ่งจะโดน
ไปเรื่อยๆ แล้ววันหนึ่งจะโดนอ่ะมันมีเรื่องของจิตอยู่ด้วยนะผมว่านะโอ้วิธีง่าย
แล้วอย่างนี้ต้องห่วงเรื่องข้อเข่าบ้างหรือเปล่าคะคุณหมอค่ะ
ต้องห่วงครับต้องใส่รองเท้าผ้าใบที่มันดีๆหน่อยนะฮะแล้วก็อบอุ่นร่างกายก่อนที่เราจะกระโดดนะครับไม่งั้นเดี๋ยวข้ออักเสบแล้วก็
ค่ะ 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 ถ้าคนมีอายุนิดนึงอาจจะต้อง
มีปัญหา ก็ไม่ค่อยดีครับถ้าอายุเริ่มเยอะเนี่ยผมว่าก็พอแล้วก็ได้
คอยระวัง ค่ะ ค่ะ
ๆมามีโซฟามาให้เราได้ทดลอง
ค่ะ
เดือนแรกยังไม่หายเดือน
กัน
มีอีกอะคะ
ที่3 หายแล้วมะม่วง
เมื่อ
เอามาทำอะไรเอ
หายไปแล้ว
กี้มีฟุตบอล่
เมื่อกี้ 3ท่าเอ๊ะ
ย
ส่วนสุดท้าย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับอย่างที่เราทราบกันมันมีกระดูกอ่อนอยู่ตรงหัวเข่าอีกหนึ่งอัน
อันนี้ ครับนี่นะฮะ
ค่ะ
แต่ว่ากล้ามเนื้อต้นขาเราเนี่ยบางทีมันล้างไว้
ครับ
ค่ะ
ทำให้เราเสียไปอีกอาจจะถึงครึ่งเซนเลยเราจะมายืดกล้ามเนื้อต้นขา
ยังไงฮะ
ค่ะ
นะครับขออนุญาตนะฮะ
เชิญครับ
นี้เราก็จะนั่งเหยียดขานะครับแล้วเราจะก้มลงไปเอาหน้าผาก
โอ้ยทำไม่ได้
ชนที่เข่า
แตะหัวเข่า
อุ้ย
ค่ะ
นะครับ
โอ้โห
สำหรับคนที่ไม่ค่อยได้ฝึกเนี่ย
ถึงอ่ะ
อาจจะไม่ถึงห้ามงอเข่า
ห้ามขี้โกง
ค่ะ
ก้มลงไป
หนึ่งถึงไหม
พยายามให้ไกลที่สุด
ถึงจริงอ่ะ
ทำค้างไว้10 วิ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ทำ3 ครั้งเหมือนกัน
เนี่ยคุณผู้ชมขนาดทำเล่นๆนะดูสิเพราะคุณหมอเกือบเท่ากันแล้วเห็นไหม
ครับ สูงขึ้นแล้ว
เมื่อยไหมคะ
ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับที่คุณหมอนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับแล้วก็สามารถทำได้ในที่ทำงาน
ค่ะ อืม
นะครับหรือว่าที่บ้านนะครับหรือทำกันทั้งครอบครัวก็เป็นเรื่องดีเพราะเป็นเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับผมแล้วครับขอบคุณคุณหมอมากครับขอบคุณครับคุณหมอครับ
ค่ะ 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 ขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะกับอโรคาไซพาร์ตี้ค่ะ
ฉันอ้วนเธอจะรักฉันอยู่ไหม